สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินเนื้อย่างกันค่ะ ที่ร้านยอภูไทยนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องเดินไปนะคะเพราะว่าร้านอยู่หน้าหอ เราไปกับเพื่อนอีกสองคนนะคะ เรามาเจอเพื่อน Hi Walk หน่อย Hi Walk นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเพื่อนที่เราจะไปกินด้วยนะคะ จะอยู่หน้าหอเลยตรงนั้นนะคะ กำลังจะเดินไป เย่
เดินออกมาถึงหน้าหอก็ต้องวิ่งข้ามถนนแบบนี้เลยนะคะ ไปกันเลย ก็ดูรถด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบวิ่งชนรถ
เรามาถึงร้านแล้วเนี่ย นั่งไหน
พอเรามาถึงร้านและเลือกที่นั่งได้แล้ว เราก็จะมาตักอาหารกันเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันหมู มีสามชั้นว้าว นี่ก็จะหมู มีกุ้ง มีปลาหมึก มี หอย มีเต้าหู้นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็มาตักผักเลยนะคะ นี่สลัดวากาเมะแล้วก็วุ้นเส้นค่ะ ต่อมาจะเป็นของทานเล่นนะคะ มีเฟรนช์ฟราย มีลูกชิ้น มีหมี่หยก มียำเส้นแก้วนะคะ นี่ แล้วก็ตักหมี่หยกไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตักน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มมีให้เลือกสองสูตรนะคะ มีแบบเป็นเอ่อ มีซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแบบเนื้อย่างนะคะ นี่ก่อนไปกดน้ำมาเลือกสีแก้วสักหน่อยนะคะ นี่จะเป็นแก้วของเราเอง สีชมพู like a princess นะคะ ก็จะมีน้ำให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นน้ำพันน้ำเสาวรสนะคะ แต่เราเลือกกินเป็นเอ่อน้ำเป๊ปซี่ค่ะ Let's go มาเริ่มอีสกันเลยนะคะ นี่เอาสามชั้นทาลงไป และนี่ เปิดเตาแก๊สก่อนนะคะ ก่อนจะเริ่มนะคะ
หางกระทุเอ้ย ไม่ใช่หมูกระทะ
ดูจากสีหน้าเพื่อนเราสิคะ หิวมาก เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ นี่ กินไป เมาเรื่องชาวบ้านไป อร่อยมากเลย จริงๆนะคะ ก็จะทำให้การกินของเรานะคะ อร่อยแบบ คูณร้อยเท่าไปเลยนะคะ ถ้าเรากินไปแล้วก็เมาไปนะคะ นี่ก็จะสปีด นิดนึงนะคะว่ากินนานมาก เดี๋ยวเราจะให้ฟังบรรยากาศภายในร้านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ นี่อีทเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะกินเป็นผลไม้นี่เลยค่ะ มีแตงโม มีกล้วย มีมะม่วง มีส้มตำให้ด้วยนะคะ นี่เราอีสแตงโมนะคะ กินแบบนี้ถือสองมือเหมือนแบบวันยองเลยค่ะ กินแบบ ดาราเกาหลีนะคะ เน็ตไอดอล <laughs> ต่อมานะคะเราก็จะไปตักไอติมนะคะ หลังจากกินผลไม้เสร็จนะคะ นี่เลยก็จะมีรสมะนาว มี choc chips หรือเปล่า แล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นลอดช่องอร่อยมาก ลอดช่องอร่อยจริง นี่นะคะ นี่นี่ อันนี้คือรสลอดช่องค่ะ อร่อยมาก มันๆหวานหวานๆนี่กินโชว์ไปหนึ่งแมต ตักไอติมเสร็จแล้วก็มานั่งกินที่โต๊ะนะคะ เช่นเดิมค่ะ เมาท์มอยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเรากินเสร็จแล้วนะคะ เราไปจ่ายตังค์แล้ว แต่ว่า เราลืมถ่ายตอนจ่ายตังค์นะคะ เรากินไปสามคนหมดห้าร้อยเจ็ดบาทค่ะ ร้านนี้แนะนำเลยค่ะ บรรยากาศดีมีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทถูกมากคุณนะ บ๊ายบาย อินยัง ไป